สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นเคลนะคะ อันนี้เป็นเคลใบหยิกค่ะ ต้นนี้เป็นเคลใบหยิกนะคะ การปลูกเคลต้องหมั่นเข้ามาดูแลนะคะ เพราะว่าบางทีนั้นจะมีหนอนเข้ามาไข่ แล้วก็มากินยอดผักเคลเรา ดูนะคะเนี่ยดูว่ามีหนอนไหม บางทีหนอนมาอยู่ตรงยอดตรงนี้ก็มีนะคะ หนอนนี่เป็นหนอนผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อนี่จะออกมาบินตอนสายๆแล้วก็จะมาวางไข่ เราก็ต้องคอยหมั่นมาจับเอาหนอนออก หรือไม่ก็ใช้ไม้เขี่ยเอาหนอนออกก็ได้ ใครที่กลัวหนอนนะคะ บางทีก็ต้องมาเปิดดูค่ะ ว่ามีเพลี้ยอยู่ใต้ใบไหม ดูนะคะ มีเพลี้ยไหม ไม่มีค่ะ อันนี้อีก ใสเลยไม่มีเพลี้ยเลยนะคะช่วงแรกเนี่ย เพลี้ยนี่หมายถึงเพลี้ยอ่อนนะคะจะมีเพลี้ยอ่อนกับหนอนถ้ามีหนอนเราก็ต้องจับเสียงแพะร้องเลยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นใบเล็กนะคะ ซื้อเป็นซองนะคะ ซองละ25 บาท 30 บาท แล้วก็มาเพาะกล้าก็จะได้ใบหยิกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะต้นนู้น ต้นนี้ก็เป็นเคลเหมือนกัน ได้จากซองเดียวกับต้นนู้นนะคะ ต้นนู้นน่ะเป็นซองเดียวกัน แต่ในหนึ่งซองบางทีก็มีใบหยิกน้อย บางทีก็มีใบหยิกแบบละเอียดเล็กนะคะ เดี๋ยวที่เปิดดูนี่จะเปิดดูว่ามีเพลี้ยอ่อนอยู่ใต้ใบไหมนะคะ ไม่มีค่ะ ช่วงแรกมีนะคะ ดิฉันก็ใช้น้ำส้มควันไม้ฉีด ไม่มีเลย ใสสะอาดเห็นไหมคะ เพลี้ยไม่มีเลย งามมาก เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นอีกค่ะ อันนี้ในแปลงนี้ก็เป็นใช้ซองเดียวกันหมดเลยนะครับเมล็ดพันธุ์บางคนถามว่า อยากได้เมล็ดพันธุ์ซื้อที่ไหน ก็ ซื้อเป็นซองค่ะ ไม่มีเพี้ยต้องหมั่นเปิดดูนะคะดูว่ามีเพี้ยไหมอยู่ใต้ใบ ไม่มี แล้วก็มีหนอนไหมไม่มี อันนี้ก็หยิกแล้วเริ่มหยิกแล้วเคลเนี่ยนะเวลาปลูกนะถ้าอยากจะให้ใบหยิกนะคะ ต้องให้โดนแสงอยู่กลางแจ้งนะคะถ้าแสงรำไรก็จะไม่ค่อยหยิกค่ะ อ๋อดูโน่นอีก ต้นนึงต้นนั้นก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะใบสวยๆเห็นไหมคะ ไม่มีหนอน เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆ ไม่มีเลยไม่มีเพี้ยเลยนะคะ ต้นนี้ ก็เริ่มหยิกแล้วนะคะ ไม่มีเลยใบสวยๆอันนี้เป็นรอยตั๊กแตนกิน ตอนเช้าๆบางทีก็เห็นมีตั๊กแตนนะ บินออกเนี่ยดูสิคะเนี่ยไม่มีเลยนะ ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันแต่โดนหนอนลงนะคะ ต้นเนี้ยหนอนลงก็เลยโตไม่ทันต้นอื่นค่ะ ต้นนี้เป็น Scarlet Kale นะคะเป็นเคลสีม่วงค่ะ ใบสวยเลยไม่มีหนอน ดูว่าจะมีหนอนไหม เนี่ย นะคะเอาไปใส่น้ำปั่นนะปั่น เป็นสมูทตี้ อันนั้นก็เคลสีม่วงโอ้ยงาม อันนี้ก็เป็นเคลเหมือนกัน เคลใบหยิก หรือเขาเรียกว่า curly kale นะคะอันนี้แตกกิ่งแขนงเป็นแขนงแล้วนะนี่เห็นไหม เนี่ยค่ะเป็นแขนงแล้วงาม ดูนะเนี่ยให้ดู ไม่มีเพี้ยเลยใต้ใบ อย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็เก็บไป รับประทานแล้วนะคะ เริ่มเก็บไปแล้วเดี๋ยวอีกพรุ่งนี้ก็จะเก็บอีกกินทุกวันมันก็เบื่อเหมือนกันเนาะเอาไปใส่ ไปทำราดหน้ากินได้นะคะ สวยงามค่ะ แปลงนี้ก็เป็นเคลเหมือนกันนะคะ ไดโนเคลค่ะ อันนี้ก็เป็นเคลนะคะ อายุ 1 เดือนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยเนี่ยดูสิ อันนี้คือข้อเสียของปุ๋ยคอกนะคะ ได้ปุ๋ยแล้วก็ได้ต้นหญ้าด้วย ได้วัชพืชด้วย นี่นะคะ ต้องหมั่นถอน ถ้าปล่อยให้มันโตมันก็จะถอนยาก เนี่ย ได้ปุ๋ยได้วัชพืชมาด้วย ไดโนเคลค่ะ เนี่ย นี่ต้องถอน ถอนทิ้ง เนี่ยข้อเสียของปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกเนี่ยมีธาตุอาหารหลักนะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม มีอยู่แต่น้อยนะคะ ถ้าเทียบกับพวกปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเคมีนะจะมีน้อยมาก ถ้าเราใส่ปุ๋ยพวกนั้นนิดเดียว แต่ต้องใส่ปุ๋ยคอกเยอะ แต่ว่าปุ๋ยคอกก็มีข้อดีนะคะ ก็คือทำให้ดินร่วนซุยค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยเราได้ปุ๋ยด้วยได้วัชพืชด้วย ต้นหญ้าเยอะแยะเลยต้องหมั่นถอน เนี่ยไม่งั้นก็จะมาแย่งสารอาหาร ดูสิ โอ้ย เนี่ยข้อเสีย โอเค แดดร้อนวันนี้ถอนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาถอนเช้าๆ